ฝ่ายความมั่นคงตบเท้าพรึบนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เรียกประชุมสู้ศึกเขมรไล่ตั้งแต่พลเอกณัฐพงษ์ นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลโทอดุล บุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพราะก่อนหน้านี้อนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลไม่ยอมเสียเปรียบกัมพูชาแน่นอน ชี้ถ้ารุกรานยั่วยุจัดเต็ม ขณะเดียวกันออกมาการันตีไม่ได้ไปมีเอี่ยวกับนักการเมืองที่โยงว่าเป็นตัวการพัวพันธุรกิจสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา จึงไม่กล้าแตะเรียกเรื่องนี้การันตีถ้าพบนักการเมืองไทยเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชาหากผิดจริงต้องลงโทษไม่มียกเว้น กูรูการเมืองออกมาดักคอพร้อมกับยุให้ไทยทำแบบเกาหลีใต้ส่งกองกำลังไปปราบปราม แต่ไทยทำไม่ได้ เพราะไทยไม่ได้มีแบ็กอัพดีเหมือนเกาหลีใต้ ไทยจัดการกับปัญหากัมพูชาให้เร็วทันใจแบบเกาหลีใต้ แต่ทำไมเกาหลีใต้จึงกล้าทำแบบนี้ เกาหลีใต้กับไทยเหมือนกันตรงที่มีศักยภาพทางทหารเหนือกว่ากัมพูชาทั้งคู่ แต่เกาหลีใต้มีเหนือกว่าไทยอีกตรงที่มียุทโธปกรณ์และฐานทัพสหรัฐคอยหนุนหลังอยู่ด้วย จึงเป็นที่เกรงอกเกรงใจของนานาชาติ ส่วนไทยนั้นเป็นกลางไม่หนุนใคร ถ้าเป็นประเทศที่มีชายแดนติดกัน เกาหลีใต้ก็คงลำบากใจที่จะทำแบบนี้เช่นกัน เพราะเรื่องราวอาจขยายตัวออกไปเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ ไทยจึงต้องปฏิบัติกับกัมพูชาด้วยกติกาสากล เริ่มจากเบาไปหาหนัก เพราะไทยก็ไม่สามารถย้ายแผ่นดินหนีกัมพูชาไปได้เช่นกัน แต่นักวิชาการบางคนเห็นว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองของรัฐบาลไทยและทหารของไทยที่จะเคลื่อนไหวเชิงรุก จัดการปัญหาของกัมพูชาให้รวดเร็ว เพราะฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชากำลังเจอปัญหาหลายด้านจนหัวหมุนไปหมด ดังนั้นไทยจะทำอะไรก็รีบทำเถอะให้มันจบๆไป หากจากนั้นไทยกับกัมพูชาจะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ แบบมีเหตุมีผลอย่างคนมีอารยะคุยกัน ขนาดนายศิรศักดิ์ พงษ์เกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ยังยอมรับว่า การเจรจาฝ่ายเดียวไม่เกิดประโยชน์ ที่ผ่านมากัมพูชาพยายามใช้วิธีบ่ายเบี่ยงเบี่ยงเบน แทนที่จะแก้ไขในระดับทวิภาคีตามกรอบที่มีอยู่แล้ว และที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาไม่แสดงความพร้อมที่จะเจรจา การที่สหรัฐเสนอตัวเข้ามาเป็นคนกลาง เพื่อต้องการสะท้อนภาพของนายโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพไปทั่วโลก แก้ไขความขัดแย้ง แต่ถ้าการเข้ามาของสหรัฐช่วยให้เกิดความคืบหน้าในการพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ในที่สุดสหรัฐไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในการเจรจา เพราะเป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยช่วงหลังฝ่ายกัมพูชาต้องการเอาใจสหรัฐจึงทำให้การเจรจาดูมีความคืบหน้า โดยเฉพาะที่ไทยยืนยันสี่เงื่อนไข แต่ที่ผ่านมาการเจรจาตกลงกันในสี่ประเด็นไม่ได้ ดังนั้นเจรจาสี่ฝ่ายสหรัฐมาเลเซียไทยและกัมพูชา ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ไม่มีทางได้เห็นสันติภาพบังเกิด ขณะที่ประเด็นการปล่อยเชลยศึกกัมพูชา สิบแปด คนถือเป็นมาตรฐานของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และเป็นการตัดสินใจของฝ่ายไทยในจังหวะที่ไทยคิดว่าไทยมีความมั่นใจว่าฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยสามารถตกลงกันในเรื่องสำคัญและจะดำเนินการต่างๆอย่างจริงจัง เพราะในเอกสารระบุชัดว่าเมื่อมีการปฏิบัติตามที่ได้คุยและดำเนินการสี่เงื่อนไข ฝ่ายไทยจะปล่อยเชลยศึก สิบแปด คน ดังนั้นการที่ฝ่ายกัมพูชาออกข่าวว่าไทยจะปล่อยเชลยศึกโดยไม่มีเงื่อนไขโดยทันทีนั้นคงไม่ใช่หากกัมพูชายังไม่เลิกเป็นภัยคุกคามไทย เรื่องปราบปรามสแกมเมอร์และอาชญากรรมออนไลน์ รัฐบาลไทยตั้งมือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นคือ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณ อดีตผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นั่งหัวโต๊ะ ลุยทำงานกับเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกา ปราบสแกมเมอร์ในกัมพูชา แฉยังมีเหยื่ออีก สี่สิบ ประเทศรอการช่วยเหลือ พร้อมรับประกันตำรวจไทยก็มีความพยายามอย่างมากในการปราบปรามเช่นกัน ซึ่งนอกเหนือจากสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ตอนนี้ยังมีอีกข้อมูล ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ประเทศ จึงอยากให้ประเทศเหล่านี้เร่งดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจัง และอยากให้ฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นเจ้าของประเทศให้ความร่วมมือกับประเทศเหล่านี้ด้วย ขณะเดียวกันที่ผ่านมาประเทศไทยโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการยกระดับการทำงานตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี โดยมีการจัดตั้งศูนย์วอลลุ่มและดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาบูรณาการร่วมกัน ซึ่งรับประกันว่าตอนนี้ตำรวจไทยมีความพยายามอย่างมาก ส่วนการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังคงดำเนินการต่อเนื่อง แม้ว่าในช่วงสงครามที่ผ่านมาจะทำให้สถิติการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลดลงในช่วงสองวัน แต่หลังจากที่มีการประกาศหยุดยิง ก็ทำให้ตัวเลขการจับกุมกลับขึ้นมา โดยมีค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน รายต่อวัน มูลค่าความเสียหายวันละ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท แต่ขณะนี้สื่อเกาหลีใต้กำลังถล่มรัฐบาลเกาหลีใต้เอง ที่ไปนำตัวคนเกาหลีใต้ที่หลอกลวงคนเกาหลีใต้ด้วยกันกลับมาจากกัมพูชา แหล่งชุบเลี้ยงอาชญากรรมออนไลน์กลับประเทศ เพราะรัฐบาลเกาหลีใต้พา หกสิบสี่ ชาวเกาหลีใต้กลับมา ในจำนวนนี้มีเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์รวมอยู่ด้วย กล่าวง่ายๆคือเต็มใจไปกัมพูชาเพื่อทำงานรับใช้อาชญากรรมออนไลน์นั่นเอง แต่กลับได้รับการช่วยเหลือ กำลังกล่าวถึงชาวกัมพูชา สาม คนรับงานล่อลวงไปกัมพูชาและเข้าไปมีส่วนร่วมกับโรแมนต์สแกมหรือหลอกให้รักลวงให้ลงทุนจนหมดตัว แต่อ้างว่าถูกกักขังอยู่ในตึกแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญ ขณะที่ญี่ปุ่นที่เข้ามาร่วมวงรุมกินโต๊ะกัมพูชาที่กำลังเพลี่ยงพล้ำ ตำรวจญี่ปุ่นจับกุมตัวชายสามคนต้องสงสัยพัวพันอาชญากรรมฉ้อโกงออนไลน์ โดยหนึ่งในสามคนนี้เชื่อว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีนที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาสูบเงินเหยื่อไปกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หนึ่งในสามผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจญี่ปุ่นลากคอมาได้เป็นหัวหน้ากลุ่มคือนายเฉียนฉิง มีฐานอยู่ในประเทศกัมพูชา นายเฉียนมีความเชื่อมโยงกับแก๊งอาชญากรรมจีนแก๊งหนึ่ง และแก๊งนี้กับแก๊งอาชญากรรมญี่ปุ่นชื่อ ซูมิโยชิไค ก็ร่วมมือกับแก๊งสแกมเมอร์ที่นายเฉียนเป็นหัวหน้าเช่นกัน
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ